สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อยากจะหายไวๆ ผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเอง ดังนั้นผมก็เลยค่อนข้างที่จะหมกมุ่นอยู่กับพวกอาหารและก็กรดไหลย้อนครับผม เช่นว่าอาหารนี้กินได้ไหม อาหารนี้คนเป็นกรดไหลย้อนกินได้หรือเปล่าประมาณนี้ ก็จริงๆแล้วผมอยากทำเนื้อหานี้มานานละ เพราะว่าผมอ่านจากหลายๆเว็บหลายๆบทความเขียนไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่ ในเรื่องของหมากฝรั่งครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมันเคี้ยวหมากฝรั่งมันกินหมากฝรั่งได้ไหมเอ้ยกินไม่ได้เคี้ยวอย่างเดียวพอ คือบางเว็บก็บอกว่าไอการเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยมันช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้ บางเว็บก็แบบย้ำว่าให้กินเลยนะ คนเป็นกรดไหลย้อนต้องเคี้ยวหมากฝรั่งเลยนะ แต่บางเว็บก็บอกว่าเฮ้ยคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะไม่ควรเคี้ยวหมากฝรั่งเลยอ่ะผมก็คิดว่าให้ลองตัดสินใจด้วยตัวเองดีกว่าครับผม เพราะว่าผมก็เอาจากทั้งเว็บที่บอกว่ากินได้แล้วก็กินไม่ได้เนี่ย ผมเอามาอ่านให้ดูเลยครับผม คือผมเอามาจากเว็บต่างประเทศนะ ก็มีแหล่งอ้างอิง สามารถเข้าไปหาอ่านได้เองเพิ่มเติมได้เลยครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็เรามาดูเรื่องหมากฝรั่งที่ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนกันก่อนดีกว่าครับผมอ่ะทำไมมันถึงช่วยได้ล่ะ 1. การเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยจะทำให้น้ำลายเราเพิ่มมากขึ้น เมื่อน้ำลายเราเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ย มันจะช่วยชำระล้างแล้วก็เจือจางพวกกรดในหลอดอาหารที่กำลังขึ้นมาที่คอได้ ก็มีเหตุผลเนาะ แบบน้ำลายเยอะใช่ไหม มันก็แบบพอมีน้ำลายกินเยอะมากขึ้น มันก็ไหล มันก็ไปช่วยแบบช่วยล้างพวกกรดที่มันกำลังจะขึ้นคอ แล้วก็ช่วยล้างกรดที่แบบกำลังจะขึ้นอกทำให้แสบอกเนี่ย อะไรประมาณเนี้ย อันนี้มีเหตุผล ก็2นะครับผม หมากฝรั่งเนี่ยช่วยย่อยอาหารได้ อย่างที่ได้บอกไปครับผม เคี้ยวหมากฝรั่งทำให้น้ำลายเพิ่มมากขึ้น น้ำลายมีเอนไซม์ครับผม เอนไซม์ช่วยย่อยเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำลาย เอนไซม์มีหน้าที่ย่อยอาหาร ให้อาหารที่ย่อยนั้นน่ะไปสร้างประโยชน์แก่ร่างกายต่อนะครับผม เคยได้ยินอาหารเสริมแบบเพิ่มเอนไซม์ได้ไหมครับผม แบบกินอาหารเสริมตัวนี้จะเพิ่มเอนไซม์ได้ แล้วเอนไซม์เนี่ยมันจะเขาเรียกว่ายังไง มันจะย่อยอาหารให้อาหารพวกเนี้ยไปทำแบบเขาเรียกว่าไงนะ พูดแบบอธิบายง่ายๆเนาะแบบย่อยโปรตีนให้ร่างกายไปใช้โปรตีนได้ แต่ว่าถ้าหากไอ้กรดในกระเพาะมันย่อยก็คือมันย่อยแบบย่อยล้างไปเลยอ่ะ แต่ว่าเอนไซม์นี่คือย่อยแล้วอาหารที่ย่อยนั้นอ่ะมันจะไปสร้างประโยชน์ต่อ ดังนั้นก็ถือว่าช่วยหมากฝรั่งก็ช่วยเรื่องตรงนี้ได้ นิดนึงช่วยได้นิดนึงนะผม อย่าไปคาดหวังกับการเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วมันจะเพิ่มเอนไซม์ได้ขนาดนั้น แต่เอาเป็นว่ามันช่วยได้นิดนึง3นะครับผม อันนี้มันก็ หมากฝรั่งอ่ะช่วยทำให้เราหายเครียดได้คือการเคี้ยวหมากฝรั่งมันก็เพลินๆใช่ไหมครับผมมันก็ทำให้เราแบบ เคี้ยวทำให้เราแบบจิตใจไม่ค่อยหมกมุ่นอยู่กับพวกกรดไหลย้อนคือต้องบอกก่อนเลยว่าความเครียดอ่ะคนเราเป็นโรคเครียดอ่ะมันทำให้กรดในกระเพาะอ่ะมันกระตุ้นมามากกว่าเดิมแต่การเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราแบบหายเครียดอารมณ์ดีในระดับหนึ่งอันนี้คือจากที่อ้างอิงมานะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะช่วยเรื่องหายเครียดได้ มากขนาดนั้นหรือเปล่า จบไปแล้วนะผมสำหรับเรื่องหมากฝรั่งที่เคี้ยวแล้วช่วยเรื่องกรดไหลย้อน เราจะมาพูดถึงหมากฝรั่งที่แบบไม่ดีต่อเรื่องกรดไหลย้อนแล้วนะอันนี้คือที่อ่านมาเหมือนกันครับผม การเคี้ยวฝรั่งเนี่ยการเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ย มันจะทำให้มีลมในกระเพาะเพิ่มมากขึ้น งงไหม พอมีลมในกระเพาะเพิ่มมากขึ้นอ่ะมันก็สามารถทำให้เราจุกเสียดแน่นท้องได้แล้วเราจะมีลมในกระเพาะมากขึ้นได้ไงเพราะว่าเมื่อการเคี้ยวเนี่ยมันจะทำให้เราอ้าปากใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าอ้าปากเยอะมากหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าอ้าปากจะทำให้ลมอ่ะมันเข้ามาในปากมากกว่าเดิมพอลมเข้าในปากมากกว่าเดิมมันก็ทำให้เราแบบจุกเสียดแน่นท้องได้คือลมในกระเพาะไง จริงๆแล้วเนี่ยการเคี้ยวฝรั่งนี่มันต้องอ้าปากขนาดนั้นเลยเหรอ ผมจินตนาการว่าผมเคี้ยวอยู่ มันก็ไม่ได้อ้าปากมากขนาดนั้นนะคืออันนี้ไอ้เรื่องลมเข้าปากเนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่า ผมเคยต้องบอกว่าอันนี้นอกเรื่องนึงแล้วผมเคยศึกษาพวกนักแข่งกินจุอะครับผมของญี่ปุ่นอะไรมาเนี่ยเขาก็มีสูตรที่แบบว่า ตอนที่เคี้ยวเนี่ยพยายามอ้าปากให้ได้น้อยที่สุดเพราะว่าการอ้าปากให้น้อยที่สุดเนี่ย ลมอาจจะได้เข้าปากน้อยพอลมมันเข้าปากน้อยใช่ไหม มันจะทำให้แบบไม่อิ่มไวถ้าลมเข้าปากน้อยเนี่ยจะทำให้อิ่มไวมากสังเกตตอนที่ไปกินบุฟเฟ่ต์นะครับผมถ้าเราคุยกับเพื่อนระหว่างกินข้าวเนี่ยลมมันเข้าปากใช่ไหมจะทำให้เราอิ่มไวมากกว่าเดิมครับผมอันนี้เรื่องจริงนะแต่อ้างอิงมาจาก ของญี่ปุ่นนะ หาเว็บไซต์อ้างอิงพวกนี้ไม่ได้มันคือการอ้างอิงจากความทรงจำผมตอนที่ผมดูทีวีครับผมหรือว่าตอนที่ผมดูใน YouTube อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ ข้อเสียของการเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับผมหมากฝรั่งบางรสอ่ะมันมีรสเปปเปอร์มินต์ส่วนใหญ่อ่ะรสเปปเปอร์นี้เป็นรสที่ยอดฮิตของหมากฝรั่งเลยนะครับผมซึ่งเปปเปอร์มินต์เนี่ยมันมีส่วนทำให้กระตุ้นกรดไหลย้อน ก็ทำให้พอกินเปปเปอร์มินต์แล้วมันทำให้กรดในกระเพาะมันเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม แต่ อันนี้คือผมขอพูดขึ้นมาหน่อยนะ มันทำให้กระตุ้นกรดไหลย้อนเข้าได้ขนาดนั้นเลยเหรอเปปเปอร์มินต์ในหมากฝรั่งเนี่ยนะ อันนี้คือผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันครับผม อันนี้คือผมว่ามันอันนี้คือฟันธงจากผมนะ หมากฝรั่งในเปปเปอร์มินต์มันไม่น่าจะทำให้ กระตุ้นอาการกรดไหลย้อนขนาดนั้นนะครับผมอันนี้คือส่วนตัวนะอันนี้คือเอาเหตุผลส่วนตัว มาใส่ เรียกว่าอะไรอะมาขัดกับบทความแล้วก็นี่นะครับผม ก็ลองไปตัดสินใจกันเองนะครับผมว่าหมากฝรั่งเนี่ยมันช่วยเรื่องกรดไหลย้อนไหมหรือว่ามันทำให้กรดไหลย้อนเนี่ยแย่ลง ก็ถ้าอยาก อ่านบทความเต็มๆเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผมเอามาจาก2เว็บไซต์เลยนะก็ลองไปหาอ่านเพิ่มเติมได้แต่ไงก็ตามครับผมก็ต้องลองด้วยตัวเองก่อนละกันว่าถ้าเราซื้อหมากฝรั่งมาเคี้ยวเนี่ยเรามีอาการแบบ จุกแน่นท้องอะไรเพิ่มเติมไหม ถ้าหากจุกก็เลิกกินแค่นั้นครับผมถ้าหากไม่มีอาการอะไรก็กินต่อเลย ครับแต่ผมส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวละไม่มีแรงมากเองละส่วนตัวผมคิดว่า การเคี้ยวหมากฝรั่งอ่ะไม่ได้ทำให้ เกิดอาการกระตุ้นกรดไหลย้อนขนาดนั้นครับผมว่ามันเป็นอะไรที่เล็กเล็กน้อยมากเลยนะ แต่ก็ลองดูตัวเองก่อนดีกว่าครับผมเพราะว่าคนเราร่างกายไม่เหมือนกันครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถกดไลค์ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ